นี่นะครับตอนนี้ หนุ่มสาว Service Terrace Construction นะครับทีมงานปูกระเบื้องนะครับช่างเบสนะครับนี่ครับใช้ปูนกาวนะครับกาวซีเมนต์ TOA Supertile นะครับกาวถุงสีแดงนี่ครับเขาก็แบ่งผสมใส่ถังไว้นะครับใช้ถังผสมก็คือใส่น้ำใส่ปูนลงไปแล้วก็ปั่นนะครับปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้พลังหนุ่มมาปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถังนี้ก็จะเป็นถังไว้สำหรับแบ่งเอาไปใช้งานนะครับ และนี่ก็ เตรียมงานอยู่ที่นี่นะครับที่นี่ก็มีใช้ทั้งนี้ครับ ที โอ เอ skim coat นะครับปูนฉาบผิวบางที่ฉาบบางไปบนผนังทั้งหมดนี้นะครับนี่คือผนังในส่วนของอาคารหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องนะครับที่มีการต่อเติมด้วย อี พี ดี Foam หนา สี่ นิ้วนะครับเป็น อี พี ดี Foam หนา สี่ นิ้วติดตั้งผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในก็ทาสีแล้วนะครับพื้นนะครับตอนนี้ก็กำลังปูกระเบื้องนะครับพื้นที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่เตรียมไว้ในระดับนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องโดยใช้กาวซีเมนต์ ที โอ เอ ปูกระเบื้องได้เลยนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ที่ปูกระเบื้องลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังปูอยู่ข้างในนะครับ นี่คือกาวซีเมนต์ ที โอ เอ ที่ผสม แล้วนะครับแล้วก็แบ่งมาให้ใช้งานนะครับ ตอนนี้กำลังปูในห้องนะครับก็จะปูไล่จาก นี่ไปนะครับ นี่คือในส่วนของในห้องนะครับที่ จะปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์นะครับอันนี้ก็เป็นทีมของช่างเบสนะครับที่กำลังปูกระเบื้อง โดยกาวซีเมนต์ที่ผสมไว้รอแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็จะตีน้ำไปบนพื้นปูนก่อนนะครับเนื่องจากพื้นปูนนี้ เทไว้ระดับได้ก็จะเท ตีน้ำไปนะครับนี่ก็น้ำที่เตรียมไว้สำหรับ ตีน้ำบนพื้นปูนนะครับแค่พอเปียกๆลดการดูดน้ำของผิวคอนกรีตนะครับแล้วก็เอากาวซีเมนต์ไหลลงไปที่พื้นผิวก่อนนะครับ นี่คือใช้กาวซีเมนต์ไหลโดยใช้เกียงนะครับเกียงที่ใช้เนี่ยเป็นเกียงใบโพนะครับที่เห็นแต่เป็นเกียงใบโพที่ด้านหนึ่งจะเป็นเกียงหวีอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นร่องร่องหวีอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรียบนะครับเพราะว่าสามารถใช้เกียงเนี่ยตักจากถังนะครับมาไหลก่อนได้แล้วก็นี่ก็เตรียมไว้อีกถังหนึ่งนะครับและนี่คือกระเบื้องที่เตรียมรอสำหรับในการปูไปตามพื้น นี่ครับใช้ปูนกาวที่ไหลที่พื้นแล้วนะครับเขาก็ใช้ปูนกาวมาไหลหลังกระเบื้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งกระเบื้องที่มาไหลปูนกาวนั้นไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับไม่ต้องชุบน้ำนะครับหลายคนบอกเอ๊ะกระเบื้องไปชุบน้ำก่อนที่จะใช้ปูนกาวไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่าการปูนี้เราปูด้วยปูนกาวมันปูนกาวเนี่ยมันจะผสมมาพอดีแล้วตามการใช้งาน แล้วก็กระเบื้องที่ผลิตก็ไม่เขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องแบบดูดน้ำต่ำนะครับก็จะไม่ต้องจุ่มน้ำ และส่วนข้างนอกนี้ครึ่งหนึ่งก็ปูไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ปูนะครับด้านโน้นก็เดี๋ยวจะปูเพิ่มนะครับ นี่คน คนแบกกาวนะครับคนแบกกาวหลบแล้วคนแบกกาวหลบแล้ว <laughs> หลบแล้ว นี่ครับก็จะมีเนื้อกาวเลอะบนกระเบื้องบ้างตอนที่เคาะปูนะครับก็เขาใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำเช็ดตั้งแต่แรกเพื่อไม่ให้ตัวเนื้อปูนนั้นมันเกาะหรือติดบนผิวกระเบื้องก็จะเอ่อเอาไม่ออกหรืออาจจะเป็นคราบอยู่นะครับ และที่ใช้ก็คือใช้นี่ครับตอนนี้ใช้กาวซีเมนต์ TOA Supertile นะครับกาวถุงสีแดงจาก ที โอ เอ ครับ ท่านที่ติดตามชมสามารถสอบถามที่ ที โอ เอ Call Center ได้นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 นะครับ ที โอ เอ Call Center ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 หรือถ้าเกิดสงสัยก็ช่างรู้คู่บ้านครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ครับ
เต็มไง โอ้เดี๋ยว
นี่ครับก็เป็นการให้ท่านได้ติดตามนะครับช่วงหนึ่งของการก่อสร้างที่นี่นะครับซึ่งงานสีก็ข้างในก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของการปูกระเบื้องทาสีเสร็จแล้วก็ปูกระเบื้อง ต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกัน ไลฟ์สดนะครับในวันนี้กล้องอาจจะนิ่งหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> พี่เจ้าพี่เขาบอกว่ามีเครื่องมือซึ่งมีแต่อยู่ในรถไม่ค่อยได้เอามาใช้นะครับภาพก็จะไม่สั่นไปสั่นมาคนดูก็จะไม่ค่อยเวียนหัวนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ ทางเพจช่างรู้คู่บ้านหรือ YouTube ครับช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบ้านด้วย อี พี ดี Foam ครับแน่นอนครับนี่ครับ อี พี ดี Foam ตอนนี้เป็นหนุนอยู่แบบนี้นะครับท่านที่ติดตามนะครับเราเปิดอบรมกันทุกเดือนนะครับ อบรมสอนทำบ้านโฟมกันทุกเดือนนะครับที่ บ้านโฟมสอนบ้านโฟมศรีเมืองนนท์นะครับใครสนใจอบรมก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม นะครับ